ขณะจิตสงบมันก็อยากหลับเหมือนกันชอบคนคือขณะจิตสงบมันสบายคนนรนถ้าจิตไม่สงบมันไม่สบายคิดโน้นคิดนี้มันไม่มีความสบายมันก็มันอยากหลับพอคิดเริ่มสงบสงบหน่อยมันก็อยากหลับเพื่อได้ความสุขเพิ่มข้ออีกมีจิตใไมินตั่งทำความสงบมันรู้สึกมัน มันเส้นแต่หลับเหมือนกันเป็นเบียงลาไม่ให้มันหลับอย่างเรานั่งฟังเทศเะรท่านเ,ศเออทศฟังไปเพลินๆใน้จิตมันมันจออยู่ในคำเทศของท่านเป็นอารมณ์อันดอเดียวแล้วจิตขอให้สงบตัวเข้ามาสงบตัวเข้ามาตอนนั้นชักง,ง,ง,ง่วง เพิ่มหลับแปคนบางคนก็ทำหนีตัวเองเวลาดูลำพังคนเดียวนี้พูดคุยกับเพื่อนสูงไม่เห็นอยากหลับอยากนอนมีเวลามาฟังเทศมันทำไมมันถึงอยากหลับอยากนอนนั่งสับเงกงบเงันมันมานมาจากไหนดีกว่ามันจะมานอะไรมันไม่เคยรับความสู่ความสบายพอได้รับ กระแสของทางกล่อมให้มีความสงบสุวรนณก็อยากหลับนะมัมีมารมความจริงเจ้าของเป็นมารก่อควรของทั้งวันทั้งคืนไม่รับความสะดวกสบายจนกระทั่งจิตหลับไม่ได้สงบไม่ได้เราไม่ทราบว่าเป็นมารพอเราฟังธรรมในขณะที่ท่านแสดงจิตมีความสงบในขณนะนั้นยิ้อยากหลับเราก็ว่ามเป็นมาร ความริงมันไม่จะมาสบายก็จะหลับทุกคนมีเรหมายถึงขั้นหนึ่งขั้นที่จะพอจิตให้สบายสบมาใด้อย่างหลับมีหมายถึงขั้นการอบรมร่มแรกในงการอบรมถ้าจิตมีหลักฐาแนแห่งความสองอบ แล้วมีงานทําในขณะที่ฟัามเทศตามฐานนะหรือตามขั้นภูมิของจิตแล้วจะไม่ง่วงเป็นกานสมาธิก็จะเพลินไปตามสมาธิเลยขั้นของบัญญาก็เพลินไปตามเวลาท่านแสดงใจของเราจะคล้อยไปตามคล้อยไปตามก็ทำให้เพิดเพลินอาถรทํา เหมือนอย่างท่านช่วยบุกเบิกให้เราก็ก้าวตามหลังท่านไปเรื่อยๆหมายถึงขั้นวิปัสสนาได้แกการไกรทองที่ก็เพลินไปตามนั่นเขาใหมีความความงงง่วงที่ก่าถึงความงกง่วงนี้หมายถึงเรื่องของการปฏิบัติหรือกิตของเราทำย่งไ,ไ้อย่างหนึ่งสืความสงบ พอจิตเริ่มสงบจิงเป็นปเหตุให้อยากหลับจยากนอนเพราะเป็นความสบายการทดสอบนิการพิสูจนเรื่องาศาสนาโดยเฉพาอะอย่างยิ่งคือพุทธศาสนาเป็นคำสั่งสอนของพระพทุทธเจ้าควรจะทดสอบกับใจของตนเอง ท่านสอนอย่างไรแล้วให้ให้นำวิธีของท่านไปปฏิบัติหรือน้อมวิธีที่ท่ทานสอนนั้นเข้ามาปฏิบัติตนับใจเราเองคือปฏิบัติต่อใจของเราใ,ใจของเราดำเนินไปตามแนวทางที่ท่านสั่งสอนไว้นั้นผลจะปรากฏเป็นอย่างไรเราจะทราบเองเป็นลำหน่อมีเป็นการ พิสูจน์เรื่องศาสนาธรรมกับใจของเราเองว่าอันใดจะเป็นของจริงอะไรจะเป็นของปลอมเราจะทราบได้โดยลำดับลองรัรส่วนมากก็เราจะมาทราบแล้วว่าเป็นของปลอมปลอมมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมปลอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราไม่ทราบขณะที่เราไม่ทราบนั้นเราเข้าใจว่าเราดีเราเข้าใจว่าเราฉลาด ฉลาดกว่าโอวาฉลาดกว่าคําสอนฉลาดกว่าศาสนาฉลาดกว่าพระพุทธเ,ทเจ้าฉลาดกว่าศาสดาองค์ใดๆที่นําศาสนามาสอนพวกเรามีเป็นความสําคัญตนทั้งๆท,ที่เวลานั่นกําลังโง่เต็มที่ของเรา,เรากําลังโง่เต็มที่จึงทําให้สําคัญตนว่าฉลาดเต็มภูมิ <c oughs> เมื่อเราได้นําหลักศาสนา เข้ามาประพฤติปฏิบัติเป็นการทดสอบดูว่าอันไหนจะรินเพียงไรตอมแค่ไหนนั่นเราจะทราบได้ดวยยโดยวิธีการปฏิบัติตามหลักธรรมธรรมที่ท่านสอนหรือบางตนเรายังไม่สามารถก็เอาเพียงย่อๆก่อนหรือเอาวิธีสั้นๆง่ายๆดังที่ท่านสอนไว้ว่าให้ภาวนานะ กำหนดอย่างไรที่เรียกว่าภาวนาตามหลักที่าศาสนาท่านสอนไว้มีอุบายวิธีต่างๆกันตามแต่ความถนัดของผู้จะปฏิบัติให้รับความสงบเย็นใจอันเป็นผลขึ้นมาจากการปฏิบัติเช่นกำหนดอนาปานสติ กำนห,นนหนดลมหายใจเข้าออกให้มีความรู้จึกลมที่สัมผัสเข้าออกอยู่โดยสม่ำเสมอไม่พลั้งเผลอจิดไม่ปล่อยจิตให้ตรงส่งไปที่อื่นทำความเข้าใจทําความรู้อยู่กับลมเท่านั้นมีเป็นวิธีหนึ่งที่จะทราบเรื่อง ความจริงความตรองของใจตนเองเมื่อใจสงบเข้ามาก็จะเห็นความกรองของตนด้วยจะเห็นความจริงของตนด้วยในขณะเดียวกันเห็นโทษทั้งความฟุ้งซ่านของใจก่อควรตนเองให้รับความทุกข์ด้วยเห็นคุณทั้งความสงบเย็นใจอันเป็นสุขแก่ตนในขณะที่ใจสงบด้วยนี่ป็นั้นว่าเห็นทั้งโทษทั้งคุณไปในขณะเดียวกันสำหรับพูด ตั้งใจปฏิบัติจริงๆจะเห็นอย่างนี้นี่เป็นเพียงวิธีหนึ่งในบรรดาวิธีทั้งหลายที่จะทดสอบดูเรื่องของจิตให้เห็นผลขึ้นมาโดยลำดับจากการปฏิบัติเช่นท่านบอกว่าให้มีสติ มีสัมผัสชงยะทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอนี่ก็คือการระมรัดระวังจิตให้รู้อยู่ในวงให้มีขอบเขตเป็นที่รู้ไม่ให้รู้แบบเปิดเปิดเพิงทีม่มีเกิดมีแดนตามความรู้สึกทั้งหลายที่เป็นไปรยททั่วโลกความรู้ความเห็นชนิดนั้นไม่เป็นความรู้ความเห็นที่จะเข้าสู่ระดับแห่งความสุขความสบายทั้งเห็นเหตุเห็นผลได้ ท่านจึงต้องมีวงจำกัดในการปฏิบัติต่อจิตใจโดยถือหลักธรรมหรือหลักศาสนาเป็นเส้นทางเดินของจิตหรือเป็นเส้นทางเดินเพื่อจิตจะได้ดําเนินตามวิถีนั้นๆซึ่งหลักศาสนาสอนไว้ถ้ากําหนดบรดิกรรมคําใดคําหนึ่ง ก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับคำบริกรรมนั้นๆถ้าจะเผลอคิดไปแง่แง่อื่นๆก็ให้ทำความเข้าใจวิธีอุบายวิธีฝึกตนเข้าไปให้มันทันกับความทั้งเผลอนั้นๆเช่นบริกรรมให้ถีเข้าไปอย่างนี้อุบายใดก็ตามวิธีใดก็ตามที่จะทำใจของเราให้ได้รับผลคือความสงบเปลี่ยนใจให้ได้ อุบายต่างๆขึ้นมาหายใจนี้จับว่าเป็นยุธีที่ถูกต้องในการสุดผลอกรมตนเองถ้าจิตได้สงบลงไปมากน้อยความกังวลวุ่นวายการสถานที่ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องมีแต่ความรู้อยู่อันเดียว เพียงเท่านี้ก็เป็นตดนั่งนานหรือไม่นานไม่มีอะไรมารบกวนนั่งอยู่ในที่เช่นไรเรียกสถานที่นั่งเป็นเวลานานเท่าไหร่นี่เรียกว่าการเวลาไม่เข้ามาเกี่ยวข้องสั้งแบบสิ่ที่ไม่ยุ่งออกไปเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มีธรรมเป็นอารมณ์ของใจมีความสงบอ,อ,อยู่โดยลาําพังรู้ตัวอยู่โด,ย,ดยจั อยู่เฉพาอหน้านีเรียกว่าความรู้ในหลักของการทนมาหรือความรู้ในการรักษาจิตมีขอบเขตเป็นที่รู้ที่เห็นมีวิธีดำ,ำเนินเบื้องต้นจะปฏิบัต,ติไปนานเียงไงรก็ตาม วิธีที่เราเคยดำเนินวิธีที่เคยปฏิบัติมาไม่ควรล้นละปล่อยวางควรยึดยึดหลักนั้นไว้เช่นเราเคยกำหนดอนาปานนะครับแล้ก็ยึดลมนั้นเป็นหลักขณะเริ่มต้น แต่ความจนานาญของจิตที่เคยทําไปอยู่โดยสม่ำเสมอและลงอยู่บ่อยสงบไปก่อยนั้นจะมีความรู้ว่าเร็วต่างกันอยู่มากเ<ม>ทียงกําหนดลมนั้นชั่วขนาดเดียวก็ผ่านไปผ่านไปละเอียดหายเงียบไปเลยไม่ทราบม,มันลมไปไหนนี่หมายถึงความคล่องแคล่วของจิตเหมือนอย่างเราเขียนหนังสือแต่เขียนเป็นภาษาไทยก็เส้นท่านานี้ตัวทอตระอา นอไม่เอกผู้ผู้ฝึกหัดหเขียนจะต้องระลึกถึงตัวหนึ่งแล้วระลึกถึงตัวหนึ่งจนกว่าจะระลึกถึงทุกตัวแล้วเขียนลงไปครบแล้วอ่านถ้าผู้ชำนาญแล้วเพียงว่าท่านคำเดียวเท่านั้นมันพร้อมไปหมดทั้งสนับพยัญชนะ ความทำนาของจิตจะเป็นสมาริที่ก็ตามจะเป็นปัญญาก็ตามก็มีลักษณะนั้นทางที่ท่านว่าฌานฌานสีผมฌา,านบุติฌานสติฌานสตุทธฌานนีเรียกว่ารูปฌานอากาสาย,ยังจายนะัญญานานะวิญญาณัญญา,นะานะอาจินจัญญาชนะเมสัญญาณะปัญญานชนะนี่ท่านเรียกว่ารูปฌาน รวมแล้วเรียกสมาบัตแตสัญญาเวทันตานิโรธดับสัญญาเวทนาและเวทนานั้นอันเียวนีท่านเรียกว่าสมาบัติสมาบัตนี้เป็นธรรมตีย่อหรือเกี่ยวข้องกับนิสัยวาสนาของผู้จะควรเป็นไปเ็าเป็นไปเองไม่ใช่เป็นธรรมจาเป็นสําหรับ ในมรรคในผลที่จะถอดถอนเกิียสถึงขั้นภูมิแห่งความมือสุดของใจเช่นพระหัต์แต่จะอย่างไรก็ตามถ้าผู้ทำนานในฌานก็เป็นลนักษณะเช่นเดียวกับผู้ทำนานในการเขียนหนังสือเพียงว่าปฐมฌานวิทยฌานนั้น,นเข้ากันหนดทีเดียววิ่งถึงกันหมดเพราะความรวดเร็ว อาการของจิตเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไปโดยลาดับลำหนึ่ะไม่ใช่จะก้าวขึ้นไปเหมือนอย่างเราก้าวขึ้นบันไดาจากขั้นนี้ก้าวขึ้นขั้นนั้นก้าวจากขั้นนั้นถึงขั้นนั้นถึงจะทางานเท่าไหร่ก็ต้องก้าวไปอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นความทางานของจิตนี้เปลี่ยนอาการเพียงขณะเดียวทนั้นก็ถึงไหนรวดเร็วที่สุดไม่มีอันไดที่จะมีความรวดเร็วยิ่งกว่าใจใจนี้รวดเร็วที่สุด ยิ่งมีความชำนาญในหน้าที่ของตนด้วยแล้วก็ยิ่งรวดเร็วยึย่งสมาธิก็เหมือนกันนั่งอยู่เฉยอย่างนี้เราไม่จําเป็นต้องหาคําบริกรรมใดมากําหนดมาเป็นเครื่องบังคับผูกมัดจิตใจให้เข้าสู่ความสงบเมื่อใจได้มีความสงบด้วยความชำนิชำนานของตนอยู่แล้ว เพียงกาหนดเท่านั้นก็สงบลงไปเลยทีเดียวชั่วขณะครึ่งวินาทีเท่านั้นก็ไปอย่างราบไม่มีอะไรเหลือแล้วถึงฐานของสมาธิแล้วนี่หมายถึงผู้มีความชานาญในสมาธิเพียงกําหนดขนาดเดียวเท่านั้นทะลุไปเลยเหมือนกับเราเสียหนังสือว่าท่านเนี่ยมาพร้อมกันหมดอ่านได้ความทีเดียว ฝูดถึงสมาธิเป็นขั้นขๆเมื่อมีความทนานาแล้เป็นอยนะ่าง้นแต่กรุณาอย่าอย่าไปยึดมาทำนานหรือไม่ทำนานมันเป็นความคาดหมาที่ออกไปจากตัวซึ่งเรียกว่าออกไปจากความจริงจะไม่ปรากฏผลเท่าที่ควรจะทํานานหรือไม่ทํานานก็ตามให้เราฝึกอยู่ในความ ที่เคยฝึกอยู่ในหน้าที่ที่เคยทํามีเป็นหลักสําคัญเหมือนอย่างเราเขียนหนังสือเนขะียนอยู่ตัวเดียว,วนั่นแหละวม่ต้องประคาาตัวนั้นคาดตัวนี้ต่อไปโมองชำนาญองวิธีการฝิตใจก็เป็นเช่นนั้นนั้นชำนาขึ้นในตัวของเราเองปัญญาปัญญาคือความแยกภายของจิตความคิดความปรุงความ ไตรตรองในเหตุผลแง่อารยธรรมต่างๆท่านเรียกว่าปัญญาการสอบสองการตรวตรองนียกปัญญาเป็นพิจารณาลุ่มทาบุวงขันความแปรสภาพทั้งภายนอกภายในยเป็นไปอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นไปอยู่ทุกแห่งทุกผลภาพภูมิสติป,ปัญญากําหนดไปที่ไหนจะเห็น ทำเหล่านั้นจะเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหินรับปัญญาดูโดยสม่ำเสมอไม่ว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินดน,ดน,นั่งนอนจะเห็นสภาพทั้งหลายเหล่านั้นแสดงอาการให้เราชาติทางปัญญาอยู่ทุกระยะระยะเหมือนกับว่าเป็นหินรับของปัญญาอยู่ตลอดเวลาทรรจึงมีอยู่ทั่วไปไม่ใช่จะมีอยู่เฉพาะตัวของเรา ไม่ใช่จะมีอยู่เฉพาะเวลานั่งภาวนาเฉพาะเวลาเดินจงกรมมีอยู่ทุกเวลาถ้าจะทําให้มีและมีอยู่ทุกอิเดยาบถเยื่อความชำนิชำนาญของของสมาธิของสติของปัญญาก็เป็นในทํานองเดียวกันนังที่กล่าวมาแล้วแต่จะไม่อธิบายมาก เพราะจะตั้นเผือมากไปเรื่องปัญญานี้กว้างขวางมากพิศดารมากดีให้เหมาะจริงๆก็ควรจะอธิบายให้ฟังเฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นในปัญญาขั้นนั้นๆนั่นเป็นที่เหมาะที่สุดนอกจากนั้นก็อธิบายพอเป็นบาทเป็นทาง คือเป็นแนวทางให้ผู้ที่เรียนจึกาได้พิพจารณาดังที่อธิบายผ่านมาแล้วนี้จิตของเราเป็นสิ่งที่ฝึกขาดได้อาการของจิตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยลําดับเปลี่ยนแปลงจากความอยากเข้าสู่ความละเอียดได้และเปลี่ยนแปลงจากความละเอียดลงสู่ความหยาบก,ก็ได้ตามแต่เรา ผู้เป็นเจ้าของจะพาดำเนินไปในทางใดแน่นะเช่นเรามาอบร,ร,รมศีลธรรมพกััดสมาธิพอวนาเวลานี้เป็นการพกหัดอบรมจิตใจให้ของเราให้ขึ้นสู่ระดับงสูง้าพูดถึงกระแสของจิตก็คิดในเหตุในผลในแะง่ดีเนี่ยแง่ร้ายทั้งหลายอันเป็นทางที่เราจะพึงบำเพ็ญให้มีขึ้นและเป็นสิ่งที่เราจะ ถอดถอนออกจากตัวของเราคือมีทั้งส่วนที่ควรละที่เห็นว่าไม่ดีมีทั้งส่วนที่ควรบำเพ็ญที่เห็นว่าดีแล้วให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่าเป็นการบำเพ็ญหรืออบรมจิตให้มีระดับความรู้ความเห็นมีเหตุมีผลสูงขึ้นไปขึ้นไปเป็นลำดับลำดับถ้าจิตเ่อม ก็เปลี่ยนความรู้ความเห็นลงไปเรื่อยๆถ้าจิตถึงความบริสุทธิ์หมดจดเต็มที่แล้วความเสื่อมก็ไม่ปรากฏความเจริญก็ให้เพราะอาการที่แค่เกิดความเสื่อมและความเจริญนั้นได้หมดสิ้นไปจากใจแล้ว เหนือจะวาเมยจุดล้วนๆหรือว่าทำทั้งแท่งก็ถูกใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันก็ถูกแล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลงา่านเดียวกัวุติทางพระมัจอย่ยงกับธรรมกรนยายัง,งณงปรังอิตตะอิอตตายาติปัจานาเป็นผู้เส้น สิ้นสุดในการประพฤติทศธ,ทธมจรรันเพื่อทำขั้นสูงเสร็จจิตในการละทิเลทุกประเภทและในการบำเพำ็ญธรรมภายในใจให้สูงขึ้นโดยเป็นลำดับหมดทั้งการละการบำเพ็ญทั้งสองประเภทนี้แล้วคือจะละอะไรอีกก็ไม่มีอันละเพราะละหมดแล้ว จะทำอะไรให้เจริญขึ้นไปอีกกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะได้เจริญจนสุดขีบแล้วกระตังกอยนีอย่างคือจิตที่ควรทําได้แก่การละและการอเพนนี้ได้ทําให้สมบูรณ์เต็มที่แล้วอีกประเภทนี้ไม่มีไม่มีการไม่มีสถานที่ไม่มีอดีตอนาคตมาบัดนี้เป็นอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นอย่างไรอีกอย่างนี้ไม่มีชาตินี้เป็นอย่างนี้ชาติหน้าจะเป็นอย่างนั้นไม่มีเพราะอาดีตอน,นาคตรวมเข้าสู่ความเป็นปัจจุบันอันเดียวมาบริสิกับใจอันเดียวนี้แล้วอดีตอน,นาคตซึ่งเกี่ยวข้องประกับใจที่จะผึงสาคัญมั่นหมายนั้นจึงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น เพราะใจปรับเสจั์ความหมายสิ่งมนันนั่งอยู่ที่กล่าวมาทั้งนี้กลาวด้วยหลักปฏิบัติอันเป็นผลของการปฏิบัติธรรมมีหลักพุทธศาสนาเป็นทางเดิอนอันถูกต้องตายตัวเป็นที่แน่ใจได้สำหรับชาวพุทธไม่มีทางสงสัยว่าธรรมของพระพุทธเจ้านี้มีแน่ใดบ้าง ที่จะทําโลกให้ให้ล่มจบจะทําเราให้ผิดหวังให้เชื่อถือไม่ได้มีตรงไหนบ้างในบรรดาธรรมแปดหมืงสี่พันพระธรรมอาคารนี้ไม่มีเลยจึงหมดปัญหานี้แต่ว่าเราจะรประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรบ้างที่ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าตัวขาตธรรม ที่ตราบไว้ชอบแล้วให้เป็นมิยาามิรรมคือน,นำตนผู้ปฏิบัติถูกต้องแม่นยำให้พ้นจากอุปสรรคความสิดขวางภา,ายในจิตใจไปโดยลํำดับดับจนทะลุป,ปูโปรงถึงมิมุติดุษพ้นโดยที่เฉยไม่มีสิ่งใดเหลือหลออยู่ภายในใจมันเป็นผลสุดยอดจากการปฏิบัติธรรมใจกับศาสนาก็เป็นอันเดียวกันได้ ศาสนากับใจก็หาทางต้องสิดกันไม่ลงใจก็จริงศาสนาก็แท้ต่างอันต่างแท้ต่างอันต่างจริงนี่แหละที่อุตติจารชนว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถา,าคตจึงหมายถึงธรรมดวงนี้ตถา,าคตไม่ใช่รูปร่างอันนี้รูปร่างนั้นเป็นตถา,าคตประเภทหนึ่งเช่นเรือนร่างของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีเหมือนกับพวกเราทั้งหลายร่างกายเนี่ยเป็นเรือนร่างของพุทธายุติได้เห็นพระพุทธเจ้าได้กราบไหวบูชาเป็นขวัญตาขวัญใจก็เชื่อเราได้เห็นตถาคตทานตาก็จับว่าเห็นตถาคตประเภทหนึ่งหรือในทางหนึ่งพูดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเชื่อความเมตตาใก็ชื่อว่าถึงธรรมถึงพระพุทธเจ้า อีกแง่หนึ่งผู้สำเร็จโสดาสกิทานาคาเป็นขั้นขั้นขึ้น,นไปก็ชื่อว่าได้เห็นตถาคตในธรรมทั้งหลายเป็นขั้นขั้นเยถึงมิมุติหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงคือบรรลุถึงขั้นพระอรหันต์พระราหัส คือว่าเป็นผู้ถึงประสาคพจน์โดยสมบูรณ์ปราคพจน์แท้คือความบริสุทธิ์แห่งธรรมความบริสุทธิ์แห่งใจธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันหาทางแยกทางแยกกันไม่น่้ใจอยู่ที่ใดธรรมอยู่ที่นั้นธรรมอยู่ที่ใดตถาคต์อยู่ที่นั้นจึงเรียกว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคเห็นอย่างนี้เห็นทางภาคปฏิบัติเห็นอย่างนี้เ,นเ,นนเราจรึงไม่สงสัยว่าพระพุทธเจ้าปรินิพานนานไปแล้วได้สองพันห้าร้อยปีหรือห้าร้อยสิบเจ็ดปีหรือจะห้าร้อยกี่ปีไปอีกกว่าตามเราไม่สงสัยอัน,นั้นท่านแสดงไว้ตามการตามสถานที่ ตัวเป็นขูหมายป้าทางหรือให้ทราบการสถานที่ของท่านเป็นประเภทอันหนึ่งสําหรับพุทธศาสนิกชนผู้เคารพร่วนใสท่านได้กล่าวว่าสัตละบูชาตามการสถานที่วันเวลาส่วนตถาคตแท้นั้นคือความบริสุทธิ์แห่งใจล้วนๆหรือพูดถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเชื่อความร้วนใส ภายในจิตใจอยู่สถานที่ใดก็ได้เท่าพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์อยู่ในสถานทีนะ่นั้นนี่เป็นธรรมที่สนิทแนบอยู่กับตัวของเราทุกๆก,การากรุณาผูขข้คถุกกรุณาปพฤติปฏิบัติหลักธรรมเหล่านี้ให้เจริญขึ้นภายในใจชื่อว่าเราไม่ได้กลับไปจากศาสตดาดูในสถานท,ที่ใดก็เท่ากับได้เท่นะาสาวดาพระธรรมก็สงอยู่ในสถานทีนะ่นั้นจนกระทั่งใน เข้าถึงมีมุตหลูกพ้นภายในจิตใจก็ทราบชัดว่าศาสดาคือพระองค์ใดแน่โดยไม่ต้องสงสัยขอ,อยุติตยงตอนนี้ต่อไปท่านปัญญาอธิบายวันนี้น่ากลัวจะจําไม่ได้อธิบายแลยเฉลดเปิดเปิงไั้มากนะอ้ะาคนไหนที่เข้าใจก็ทุ้งไ้ฟัง